สุดประหลาดรับละครปีละเรื่องที่แท้เป็นแบบนี้ บ้านหลังใหม่เดียร์น่า ฟลีโป ขอปรับทุกข์จับได้ถูกแฟนนอกใจ ไม่เคยคิดเรื่องนี้จะเกิดขึ้นสองนางเอกสาวสวยเก้าสุภัสราและเดียร์น่า ฟลีโป คู่เพื่อนสนิทอีกคนในวงการบันเทิงที่เจ้าตัวได้มานั่งปรับทุกข์ทางใจกันในช่อง YouTube ของสาวเก้ากับตอนที่ชื่อว่ามาฮิวใจเรื่องงานความรักชีวิตฉบับเดียเก้าซึ่งในบางช่วงบางตอนสองสาวได้แชร์ความรู้สึกถึงเรื่องความรักที่ทั้งคู่เคยเจอกับเหตุการณ์ที่จับได้ว่าถูกแฟนนอกใจให้ฟัง ซึ่งเก้าสุภัสราพูดถึงเรื่องราวเมื่อครั้งที่เดียร์น่าจับได้ว่าแฟนนอกใจ ซึ่งเก้างงมากว่าเดียร์น่านั้นให้อภัยเขาได้ยังไงยังอยู่กับเขาต่องานนี้เดียร์น่าเลยบอกว่าง่ายๆคือยังรู้สึกว่ายังรักกันอยู่แต่ตอนที่รู้ตัวมันสั่นใจมันตกใจมันแป๋วมันชาไปหมดตอนที่รู้ว่าเขามีคนอื่นไม่เชื่อว่ามันจะเกิดกับเราความคิดแรกที่เข้ามาในหัวคือฉันไม่ดีตรงไหนฉันทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้กับเราตอนนั้นช็อกไม่ร้องไห้ข้าวไม่ต้องกินเพราะไม่หิวหัวเราะตอนนั้นอยู่ข้างๆกันพอดีพอเห็นในมือถือก็ถามเขาไปตรงๆว่าเราทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าทำไมถึงทำแบบนี้เขาก็บอกว่าเราไม่ผิดแต่เขาเองที่ผิดรู้ว่าเขารักนะแต่ก็มีใจไปเจาะแจ๊คุยในไลน์คิดถึงน่ะอะไรแบบนี้ตอนนั้นเรายังเด็กอยู่และเขาก็ขอโทษบอกว่าอย่าไปนะก่อนที่เก้าสุภัสราจะพูดว่าเก้าไม่ชอบอะไรแบบนี้เลยแบบที่เขายังยื้อเราอยู่และทำเหมือนว่าเขารักเราอยู่แต่คนรักกันเขาจะไม่ทำแบบนี้ทำเหมือนยังรักยังอาลัยอาวรณ์โพสต์คิดถึงเราอยู่แต่อีกหนึ่งสัปดาห์ก็ไปมีคนใหม่แล้วก็งงเหมือนกันสาวเก้ายังเล่าต่อว่าเวลาที่มีปัญหาเรื่องความรักสิ่งที่จะทำให้ออกไปหากิจกรรมทำให้ไม่ว่างและห้ามเข้าไปส่องห้ามไปรับรู้เรื่องเขาอีกแล้วไม่ว่าใครจะเอาเรื่องเขามาเล่าให้ฟังอย่างไรต้องไม่ฟังแล้วมันจะทำให้เรา move on และจบกับอดีตไปและเธอพูดเสียงดังฟังชัดเมื่อพิธีกรแซวว่านิสัยแท้จริงของเดียร์น่าเรียบร้อยอ่อนหวานเหมือนหน้าตาหรือไม่ไม่นะหัวเราะหน้าตาและบทบาทในละครอาจจะเป็นคนหวานๆแต่ดูขึ้นง่ายแต่จริงๆแล้วไม่ได้เป็นคนหวานเป็นคนออกแมนๆลุยๆด้วยซ้ำไม่ได้หวานแต่ไม่ได้จัดจ้านมากเป็นคนกลางๆอธิบายให้เข้าใจง่ายๆว่าเราจะเลือกใช้นิสัยตามสถานการณ์ถ้าอยู่กับผู้ใหญ่ก็จะมีสัมมาคารวะแต่อยู่กับเพื่อนก็จะไม่เรียบร้อยซึ่งเพื่อนๆเดียร์น่าก็บอกว่าเดียร์น่าไม่เรียบร้อยแน่นอนแปดปีแปดเรื่องน้อยแต่มาก masterpiece ของเดียร์น่าก็ยกให้สามีตรีตาเป็นเรื่องที่จุดประกายให้เดียมากๆคนจะจำเดียได้มันประสบความสำเร็จมากทุกคนในเรื่องด้วยนะคะเลยส่งมาถึงน้องคนนี้ด้วยเดียประทับใจมากตรงที่ตอนนั้นเดียไปห้างมีคนทักว่าเราคือหมอก้อยตัวจริงๆเป็นหมอใช่ไหมนั่นแปลว่าเขาอินกับบทบาทของเราในละครมากเดียยอมรับเขาว่าเป็นคนไม่ชอบความทะเยอทะยานชอบอยู่ในจุดที่สบายใจพอเริ่มรู้สึกทะเยอทะยานมันเครียดมันเหนื่อย